พี่อยากขึ้นมาละ
Hey, wake up.
สวัสดีครับ
พี่ว่าเราไหวปะ
สามโต
ไหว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 
เออ เอาว่าสนับ หนับหนุบหนับ พี่ว่าเราไหวเราก็ไหวครับพี่
ไหวไหวไหว
ว่าไงพี่
มี AED เท่าไหร่
มีเพิ่งค้ามาเมื่อกี้
ขอฟิตหน่อยดิ 5 อันเนี่ย
เพิ่งไปค้ามาเมื่อกี้เลยโรงพยาบาลอ่ะ ผ่านชุบรั่วเลยว่ะ
ตีให้มาใช่ไหม
ใช่ใช่เอาไปเลยครับ
ครับ
ชิลนะแบบนี้ ภาพโคตรมา
ภาพโคตรมา
ภาพไปดอกเรามาจัด ต้องได้แหละ แบบเนี้ยงานเนี้ย ก็ถ้าเขายิงกันแค่เนี้ยถ้าเราไม่ได้ก็แปลก เอาใครก่อน เอาใครก่อน
ใครก่อนนะพี่ <laughs> มันมากระจึ้งกระจิ้มอ่ะ
เอาขวาก็ได้ไหม
พี่วิต้อมวิต้อม
ได้เอาสองคนก็ได้เอาสองคนก็ได้ เฮียมีใครอยากเล่นกับผมเลยเหรอเฮีย เฮียทำเล่นกับผมเลยเฮีย
เล่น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 
พี่เขาสนับพี่ ขึ้นมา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 
เองนะตีกันเองแพ้ได้นะบอกก่อนนะ ทำเหมือน3-3นะดงเนี้ย
สองโตพี่
พี่เอาคนเดียวไปก่อนไปเอาตัวเดียวก่อนเลย อ่ะพี่ก่อนเลย พี่เอง เฮ้ยทำไมโจเป็นเงี้ย โจวับเลยขนาดนั้นนะลูกพ่อ
ตีแซง ไม่แต่แรกก็จบแล้วไม่น่าเล่นเลยมงสองรอบติดอ่ะ
คอมันมีเอฟเฟกต์ป่าวะเอ๊ะ
นี่ครับพี่ เอาพี่ไม่เมื่อกี้พี่เห็นไหมที่เป็นแบบเหมือนดอกไม้อ่ะ
มองไม่ทันว่ะมองไม่ทันว่ะ
สมมติถ้าพี่ตีอันเนี้ย
ล องตีโรนี่เลยดิ
พี่รถสี่ประตูสีขาวของใครอะ
พี่
อยู่หน้าแลนด์
อยากดูเอฟเฟกต์อยากดูเอฟเฟกต์อยากดูเอฟเฟกต์อะ
โทนี่
ไอ้โทนี่ไม่มาไอดอป
นี่จะดูเอฟเฟกต์พี่ดูเอฟเฟกต์พี่
ไม่มา airdrop อะไรอีกอะ
เสียงน้อย พี่เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเท่อยู่นะ
อันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันไอ้นั่นได้พี่เวลามันตีแล้วมันแบบ ตรงหน้าจออ่ะมันขึ้นเยอะกว่าของฮาโลวีนอีก มันขึ้นเยอะกว่าใช่ปะพี่โรนี่ ไอ้ตรงหน้าจออ่ะ
อะไรนะ
ไอ้ตรงหน้าจออ่ะไอ้ตอนดนตรีอ่ะ
อืม
มันดูเลอะกว่านั้นใช่ปะ <laughs> เลอะกว่าฮาโลวีนใช่ปะ
เออมัน เออมัน
เท่จัด เข้าไปเอาแอดนะเอ้ยเข้าไปเอากุญแจบ้านที่วัด โรซี่อยู่แลนด์นะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง